สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับครูแจงนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการกลั่นนะคะ ในชั่วโมงก่อนนะคะเราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของการระเหยแห้งแล้วก็การตกผลึกแล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะไปทำการทดลองด้วยตัวเองก็คือในเรื่องของการตกผลึกนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะ สรุปหรือว่าเห็นข้อแตกต่างระหว่างการระเหยแห้งแล้วก็การตกผลึกได้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องใหม่นะคะก็จะเป็นวิธีการแยกสารอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องของการกลั่นนั่นเองนะคะ สมมุตินะคะนักเรียนนะคะในกรณีที่ นักเรียนดันไปเผลอติดที่เกาะแห่งหนึ่ง นะคะอาจจะนั่งเรือไปแล้วผลปรากฏว่า น้ำมันนะคะหมดนะคะก็เลยทำให้เรือไม่สามารถไปต่อได้ นักเรียนก็เลยไปติดแหงกอยู่ที่กลางเกาะนะคะ แล้วทีนี้นักเรียนจะต้อง ดำรงชีวิตอยู่ต่อให้ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นหนึ่งแหละ น้ำจะต้องมีสองอาหารจะต้องมีแต่วันนี้ครูจะพูดถึงแค่เพียงแค่ว่าถ้าสมมุติว่านักเรียน ต้องการดื่มน้ำก็คือมีความกระหายน้ำในช่วงนั้น แต่ไม่มีน้ำให้นักเรียนดื่มเลย นะคะนักเรียนจะทำได้อย่างไร นะคะ ซึ่งในสถานการณ์นี้นะคะครูอยากจะให้พวกเราได้ทดลองในเรื่องของการแยกของเหลวออกจากสารละลายนะคะจะสามารถทำได้หรือเปล่าถ้าเราลองหยิบยกสถานการณ์นี้นะคะสมมุติว่าอยากจะแยกน้ำ ออกจากน้ำทะเล เพื่อที่จะได้สามารถเนี่ยนำไปดื่มได้นะคะก็คือเป็นการแยกของเหลวออกจากสารละลายจะทำได้อย่างไรเอ่ย จะทำได้อย่างไรคะนักเรียนนะคะจะทำได้ก็คือจะต้องใช้วิธีการกลั่นใช่ไหมนะคะ แล้วทีนี้ถามนักเรียนว่าแล้วการกลั่นเนี่ยเป็นการแยกสารวิธีหนึ่งเหมือนกันเราจะทำได้อย่างไร เราไปดูวิธีการนะคะในการ กลั่นอย่างง่ายได้เลยค่ะนักเรียนนะคะซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะนักเรียนจะต้องสามารถที่จะสังเกตและก็อธิบายการแยกสารโดยการกลั่นอย่างง่ายได้นะคะและครูก็จะใช้สารละลายในการทำการทดลองก็คือเป็นสารละลายจุลสีนะคะยังเป็นจุลสีอยู่นะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องใช้ในการจัดกิจกรรมนะคะ ก็จะมีสารละลายจุลสีหลอดทดลองขนาดใหญ่หลอดทดลองขนาดเล็ก บีกเกอร์ กระบอกตวง หลอดนำแก๊สรูปตัว วี จุกยางสองรู สายยาง เทอร์โมมิเตอร์ ก้อนกรวดขนาดเล็ก ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลม ขาตั้งพร้อมที่จับ ไม้ขีดไฟ แก้วใส่ทราย แว่นตานิรภัย ผ้าขาวบาง น้ำ หลอดหยด ปากคีบ เชือกหรือด้าย ที่วางหลอดทดลองนะคะ วิธีการทำยังไงคะนักเรียนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหยิบเอาก้อนกรวดนะคะ ใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตวงนะคะ สารละลายจุลสี ปริมาตร สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะนำสายยางนะคะ ไปเสียบที่หลอด อ่ะไม่ใช่ที่หลอดนะคะ ไปเสียบที่จุกยางนะคะ แล้วก็นำเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ไปเสียบที่จุกยางนะ เพราะว่าจุกยางมันมีสองรูนะคะ รูแรกก็คือเสียบสายยาง รูที่สองก็เสียบเทอร์โมมิเตอร์ หลังจากนั้นก็เอาจุกยางนี้นะคะ ไปใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ ซึ่งมีสารละลายจุลสีอยู่ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงคะนักเรียน เราก็เอาไปตั้งนะคะ บนชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ โดยการใช้ตัวหนีบนะคะ ที่ยึดติดพร้อมกับขาตั้งนะคะ หนีบหลอดทดลองขนาดใหญ่ไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็นำปลายสายยางอีกด้านหนึ่งนะคะ นำปลายสายยางอีกด้านหนึ่ง ใส่ลงไปในหลอดทดลองขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ห่อด้วยผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางจะต้องชุบน้ำหมาดๆนะคะ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาพันที่สายยางนะคะ ที่เราทำไปนะคะ เพื่อเข้าสู่กระบวนการกลั่นแล้วนะคะ ก็คือเพื่อช่วยในเรื่องของการควบแน่นนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็ให้พันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการหยดน้ำลงไปนะคะ เพื่อให้เกิดความเย็นนะคะ เพราะหลังจากขณะที่พวกเราต้มนะคะ ต้มสารละลายจุลสีนะคะ ก็จะเกิดการเดือดเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อสารละลายจุลสีเกิดการเดือดขึ้นนะคะ ก็จะมีไอลอยขึ้นไปนะคะ เมื่อลอยขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะไปเจอหลอดดักแก๊ส หลอดดักแก๊สก็จะนำแก๊สดังกล่าวส่งต่อไปยังสายยาง ซึ่งสายยางมีผ้าขาวบางที่พันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเมื่อไอที่มีความร้อนไปปะทะกับ บริเวณที่มีความเย็นหรือว่าที่มีผ้า ผ้าผ้าขาวบางที่หุ้มกับสายยางอยู่เมื่อร้อนเจอเย็นนะคะแน่นอนนะคะตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะก็จะเกิดการควบแน่นโดยอัตโนมัติ ไอนะคะก็จะ ควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำแล้วก็ ตกอยู่ในหลอดแก้วขนาดเล็กนั่นเองนะคะนี่คือเป็นกระบวนการกลั่นนะคะนักเรียนนะคะทีนี้มาดูนะคะตารางบันทึกผลการทดลองนะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่ ศูนย์จนถึงสิบนาทีนะคะก่อนก่อนที่ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนักเรียนมาดูนะคะ ตอนแรกนะคะหลอดทดลองขนาดใหญ่มีแค่ของเหลวใสสีฟ้า นะคะแล้วก็หลอดทดลองขนาดเล็กยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆสังเกตอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงอุณหภูมิที่เก้าสิบแปดเริ่มมีจุดเดือดนะคะเริ่มที่จะเดือดแล้วนะคะ ของเหลวสีฟ้าใสนะคะก็จะเริ่มที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีปริมาณที่ ลดลงแล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นส่วนในหลอดทดลองขนาดเล็กนะคะก็จะมีของเหลวใสไม่มีสีนะคะมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะจนถึงใน เวลาที่สิบนาทีนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าสารละลายนะคะจุลสีนะคะที่เคยมีก่อนหน้านี้ก็จะมีปริมาณลดลงนะคะสารละลายลดลงนะคะกลายเป็นของเหลวสีฟ้า มีอยู่แค่นิดเดียวนะคะแล้วก็ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ก็จะมีปริมาณของเหลวใสไม่มีสี มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็มาดูต่อนะคะนักเรียนนะสังเกตเลยนะคะก่อนที่ให้ความร้อนกับหลังที่ให้ความร้อนจะสังเกตเห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเกิดการเปลี่ยนแปลงนักเรียนมองเห็นนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูเปลี่ยนแปลงไงเห็นไหมคะอันนี้เป็นภาพนะคะ ทางขวามือเป็นภาพก่อนที่เราจะนำไปให้ความร้อนนะคะยังมีปริมาณสารละลายจุลสีเยอะอยู่เลย แต่พอให้ความร้อนเสร็จแล้วปุ๊บนะคะของเหลวมีปริมาณลดลงค่ะนักเรียนแล้วก็มีสีเข้มขึ้นนะคะก็จะเหลือ แค่ตะกอนนะคะ คำถามชวนคิดนะคะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการให้ความร้อนแก่สารละลายจุลสีเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเกิดขึ้นได้นะคะก็คือว่า สารละลายจุลสีได้รับความร้อนแล้วใช่ไหมคะก็จะเกิดการเดือดนะคะเมื่อสารละลายเกิดการเดือดขึ้นนะคะก็จะกลายเป็นไอนะคะไอนะคะก็จะลอยขึ้นไปสู่ข้างบนนะคะ เมื่อไปเจอกับหลอดดักแก๊สนะคะ ก็จะส่งต่อไปที่สายยาง แล้วสายยางมีผ้าพันสีขาวอยู่นะคะ ร้อนเจอเย็นอย่างที่ครูพูดก่อนหน้านี้ ก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำลงสู่หลอดทดลองขนาดเล็กนั่นเองนะคะ แล้วคำถามชวนคิดอีกคำถามหนึ่ง สารในหลอดทดลองขนาดเล็กคืออะไร ทราบได้อย่างไรเอ่ย นักเรียนตอบได้ไหมคะ อ่า สารทดลอง อ่า ไม่ใช่สารทดลอง สารที่อยู่ในหลอดทดลองขนาดเล็ก ก็คือน้ำนั่นเองนะคะ ก็สรุปได้ง่ายๆนะคะ น้ำนะคะ ก็สามารถที่จะแยกออกจากสารละลายจุลสีได้นะคะ โดยวิธีการกลั่นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสรุปกิจกรรมการทดลองนะคะ ก็คือว่าเมื่อให้ความร้อนแก่สารละลายจนเดือด ของเหลวบางส่วนจะกลายเป็นไอ แยกออกจากสารละลายแล้วควบแน่นกลับเป็นของเหลวอีกครั้ง ทำให้สามารถแยกของเหลวออกจากสารละลายได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การกลั่นอย่างง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แยกตัวทำละลายที่เป็นของเหลวซึ่งมีจุดเดือดต่ำออกจากตัวละลายที่มีจุดเดือดต่างกันมากนะคะ มีคำถามให้นักเรียนได้คิดอีกหนึ่งข้อนะคะ เพราะเหตุใดนะคะ การแยกสารด้วยวิธีการกลั่นอย่างง่าย จึงเหมาะกับสารที่มีจุดเดือดต่างกันมาก เพราะเมื่อกี้คุณครูบอกว่าจะใช้วิธีการกลั่นอย่างง่ายนะคะ จะต้องเหมาะกับสารที่มีจุดเดือดต่างกันมากๆ แต่ถามว่าเพราะเหตุใดนะคะ คำตอบนะคะ ก็เพราะว่าในกรณีที่สารที่ต้องการแยกด้วยการกลั่นอย่างง่าย มีจุดเดือดที่มันใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ ก็จะทำให้สารนะคะ ออกมาพร้อมกันหรือว่าเกิดการควบแน่นพร้อมกัน แล้วก็ตกอยู่ในสารผสมที่มากกว่าหนึ่งชนิด หรือกลายเป็นสารที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีการกลั่นอย่างง่าย ก็ต่อเมื่อเป็นสารละลายที่มีจุดเดือดที่มีความแตกต่างกันมาก แต่ถ้ามีจุดเดือดใกล้เคียงกันนะคะ แนะนำว่าจะต้องเป็นการกลั่นลำดับส่วนนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะพูดในหัวข้อนี้อีกทีในสัปดาห์หน้านะคะ ค่ะสำหรับการใช้ประโยชน์ในเรื่องของการกลั่นง่ายนะคะ ก็อย่างเช่นในเรื่องของการผลิตน้ำกลั่นนะคะ เป็นน้ำกลั่นแบตเตอรี่ที่ใช้ในกับรถยนต์นะคะ ก็ดีนะคะ หรือว่าเป็นน้ำกลั่นที่ใช้เพื่อเป็นส่วนผสมเป็นตัวทำลายในการ ทดลองนะคะในห้องปฏิบัติการนะคะก็ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ คำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ สารที่ได้จากการแยกด้วยวิธีการระเหยแห้งการตกผลึกและการกลั่นอย่างง่ายเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราได้ทดลองไปแล้วคุณครูคิดว่าพวกเราน่าจะตอบได้นะคะ มาดูความเหมือนแล้วก็ความแตกต่าง สิ่งที่เหมือนกันนะคะสำหรับการแยกสารทั้งสามวิธีก็คือ ใช้ความร้อนเหมือนกัน นะคะแล้วสารตั้งต้นนะคะอยู่ในสถานะเดียวกันคือของเหลวนะคะหรือว่าเป็นสารละลายเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนที่มันต่างกัน ก็คืออย่างการระเหยแห้งนะคะ ได้เป็นของแข็งอยู่ในสถานะของแข็งก็จริง นะคะส่วนการตกผลึกเป็นของแข็งเหมือนกันก็จริงแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือการตกผลึกนะคะจะได้สารที่มีความบริสุทธิ์มากกว่าการ ระเหยแห้งนะคะสถานะเหมือนกันแต่ ลักษณะของสารนะคะ มีความบริสุทธิ์แตกต่างกันนะคะและก็มาเทียบกับการกลั่นนะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือความบริสุทธิ์นะคะการกลั่นจะเหมือนกับการตกผลึก แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือสถานะนะคะ การกลั่นจะต่างจาก วิธีการแยกสาร การระเหยแห้งแล้วก็การตกผลึกนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะจะอยู่ในรูปของสารละลายนะคะ ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะแล้วก็ข้อเหมือนระหว่างการแยกสารทั้งสามวิธีนี้นะคะ ค่ะเรามาสรุปกันเลยนะคะการกลั่นอย่างง่ายก็เป็นการแยกของเหลวในสารละลายที่ตัวทำละลายและตัวละลายที่มีจุดเดือดต่างกันมากนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะประเด็นในหัวข้อเรื่องของการกลั่นอย่างง่ายนะคะ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะในชั่วโมงหน้าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการกลั่นลำดับส่วนอีกต่อไปนะคะเจอกันคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ